สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรื่องราวข่าวสารในวงการเรื่องหนังอิตาลีที่จะนำมาฝากกันเป็นประจำนะครับผมในที่สุดครับเกมเซเรียอาก็จะกลับมาเดินหน้าเตะกันอีกครั้งนะครับหลังจากถกเถียงกันอยู่พักใหญ่เลยทีเดียวครับแม้ว่าจะเป็นการเตะแบบปิดสนามให้แฟนบอลเข้าชมเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนด้วยกันครับหลังจากเกิด พิษไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เล่นงานอย่างหนักครับที่ประเทศอิตาลี โดยโปรแกรมก็เริ่มทยอยกันออกมาแล้วนะครับผมอย่างสุดสัปดาห์นี้ครับจะเป็นนัดที่ ยี่สิบหก ของฤดูกาลครับที่เลื่อนออกมาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับจะยกมาเตะในสุดสัปดาห์นี้ขณะที่เกมนัดที่ ยี่สิบห้า เนี่ยคู่ที่เหลือมาครับก็จะยกกันไปเตะในช่วงกลางสัปดาห์หน้านู้นเลยนะครับผม ส่วนวันนี้ครับประเด็นที่จะมาพูดถึงกันก็คงต้องชี้ไปที่สโมสรลาซิโอสักหน่อยครับปีนี้มาดีมากเลยครับโดยเฉพาะซิโมเน่ อินซากี้ครับ ได้รับคำชมอย่างล้นหลามเลยครับเพราะว่าตอนนี้พาลาซิโอก้าวขึ้นมารั้งเป็นจ่าฝูงของตารางครับแล้วก็มีลุ้นสกูโตอย่างเต็มตัวเลยทีเดียวนะครับปีนี้ อินซากี้ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับสร้างสถิติใหม่ให้กับตัวเขาเองแล้วก็สโมสรหลายอย่างเลยทีเดียวครับ เริ่มกันตั้งแต่ การที่เขาพาทีมลาซิโอเนี่ยคว้าชัยติดต่อกันได้มากสุดในเซเรียอาครับถึง สิบเอ็ด นัดติดต่อกันเลยทีเดียวครับทำลายสถิติที่สเวนโกรัน อีริคสันครับเคยทำเอาไว้เมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ตอนนั้นเนี่ยอีริคสันทำเอาไว้ เก้า นัดนะอินซากี้มาทำลายได้ครับที่ สิบเอ็ด นัดนอกจากนี้ครับในฤดูกาลนั้นเนี่ย อีริคสันเนี่ยพาลาซิโอไม่แพ้ใครในเซเรียอายาวนานถึง สิบเจ็ด นัดติดครับก็เป็นอินซากี้นี่แหละที่ทำลายได้อีกครั้งครับตอนนี้เขาพาทีมอินทรีขาวไม่แพ้ใครในเซเรียอามา ยี่สิบเอ็ด นัดติดต่อกันแล้วนะครับ จะว่าไปนี่อีริคสันนี่ก็ถือเป็น มีความสัมพันธ์อันดีกับอินซากี้ด้วยครับเพราะว่าตอนที่อินซากี้ย้ายมาร่วมทีมลาซิโอเนี่ยก็เป็นอีริคสันนี่แหละที่เป็นเทรนเนอร์คนแรกของเขาครับเป็นคนที่ส่งเขาประเดิมสนามลาซิโอเลยครับลงเล่นเป็นตัวจริงเลยครับเกมแรกในเกมยูฟ่าซุปเปอร์คัพครับที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเซอร์เอลิกสันนั่นแหละครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะเกมนั้นเนี่ย เป็นลาซิโอครับที่เอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคว้าแชมป์ไปครองด้วยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้อิซากิมีอีกหนึ่งเป้าหมายครับที่จะพยายามทำลายอดีตเจ้านายของเขาให้ได้ครับสถิตินะเพราะว่าอีริคสันครับ คือเทรนเนอร์ที่เก็บชัยกับลาซิโอได้มากสุดนะครับ ทำได้ถึง หนึ่งร้อยหก นัดครับคุมทีมช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันหนึ่ง ครับตอนนี้หลังจากที่ เอาชนะโบโลญญาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับอิซากินี่คว้าชัยกับลาซิโอได้ หนึ่งร้อยห้า นัดในทุกรายการแล้วครับอีกเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับเขาก็จะขึ้นไปทาบเจ้านายเลยทีเดียวครับ ซึ่งเกมถัดไปของลาซิโอก็คือการบุกไปเยือนอตาลันตาที่แบกาโมครับ ก็แน่นอนว่าไม่ง่ายแหละแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าปีนี้นี่อิซากิ เรียกว่า ผ่านเกมยากๆมาหลายอย่างครับที่หลายคนมองว่าไม่น่าจะทำได้ครับอย่างการบุกไปเยือนบุกไปชนะมิลานที่ซันซิโร่ครับลาซิโอเนี่ย ไม่เคยชนะมิลานที่ซันซิโร่มานานกว่า สามสิบ ปีนะอิซากิก็ทำได้ครับเช่นเดียวกับการเอาชนะยูเวนตุสที่สตาดิโอโอลิมปิโกครับ ก็ไม่สามารถทำได้มานานปีนี้อิซากิก็ทำได้ครับเช่นเดียวกับการเอาชนะอินเตอร์มิลานที่โอลิมปิโกแห่งนี้ครับเขาก็ทำได้มาแล้วเช่นกันครับก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงครับ ไปเยือนอตาลันตาที่เบกาโมไม่ง่ายก็จริงแต่ว่าก็มีโอกาสนะ และถ้าเกิดทำได้จริงเนี่ยจะทำให้ เขาแล้วก็ลาซิโอเนี่ยมีลุ้นสกูโตอย่างเต็มตัวเลยครับเพื่อลุ้นแย่งกับยูเวนตุสแล้วก็ อินเตอร์มิลานนะซึ่งจะว่าไปครับเกมระหว่างอตาลันตากับลาซิโอเนี่ยก็เคยมีการปิดประตูเตะมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยครับคือย้อนไปเมื่อปี สองพันเจ็ด หรือว่าเมื่อ สิบสาม ปีก่อนครับตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่ฟิลิปโปราชิติครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ไปเสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ครับคุมเกมระหว่างคาตาเนียกับปาเลโบครับเป็นเกมดาร์บี้ทางทางทางใต้นะ ทำให้เสียชีวิตก็เลยมีการสั่งปิดประตูเตะเกมนั้น ลาเอ่อลาซิโอก็ไปเยือนอตาลันตาครับปิดให้แฟนบอลเข้าชมครับผลก็คือเสมอกันไปครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ก็ต้องรู้ว่าคราวนี้ครับเป็นการปิดประตูเตะเช่นกันครับจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ว่าเกมคู่นี้ครับจะไม่ได้เล่นกันในสุดสัปดาห์นี้ครับจะไปเล่นกันในช่วงสุดสัปดาห์หน้านี้เลยนะครับผมก็เลื่อนไปก่อนนะจะได้พักยาวครับสำหรับ อินซีเฟียขาวของอิซากิในช่วงในเวลานี้นะครับผมได้ได้มีเวลาเตรียมตัวกันพร้อมครับนักเตะตัวเจ็บๆก็จะได้ทยอยกันหายกลับมาด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะและกลับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ